狂って平気閉ざした昨日照らして息もない衝動狂って平気戻れない場所を探して。
กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะเคียโตนะครับผมวันนี้ก็จะมา เปิด ถ่ายข้างนอกนะครับบรรยากาศข้างนอก
นอกสถานที่ก็ได้ไหม
ถ่ายนอกสถานที่แหละเออวันนี้ไม่มีสคริปต์นะฮะก็เลยไม่มีคำพูดเคียอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็จะมาพาเพื่อนผมมาร่วม quest นิดนึงครับผม
สวัสดีครับผม Tara.ynk คนเดิมนะครับ
คนเดิมที่มาจากไอคลิปแดกลูกอมเคีย
แล้วก็คนไม่จำเป็นก็เดินแจกเบอร์อะไรก็แล้วแต่โอเคอย่าพูดมาก
อยากเออแล้วแหละแต่ โอเคมาเราจะเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผม
ผมจะมาตามกระแสนะฮะ ที่เกี่ยวกับว่า
งูในห้องส้วม
ใช่
โถส้วมนี่แหละที่มันกัดไอ้นั่นนะปิกาจู
และทีนี้ เออ แล้วผมก็เลยจะมาแนะนำเจ็ดวิธีขี้ยังไงไม่ให้งูฉกปิกาจู
นำเจ็ด อ่าใครจะรู้อะไรไปรับชมกันครับ
เชิญ
โอ้ยเฮียห้องขี้ห้องขี้ไอ้สัส
แล้วสิ่งเลยกูจะหาจากไหนวะ ทำไมวะ ไอ้เหี้ย ก้อนขี้สัตว์
โอ้ยอะไรวะเนี่ยงูก็มีเอ้ย อะไรวะ โอ้โห อะไรวะ โอ้ยทีนี้ก็เสีย อ่า อ่ะแล้วกูจะล้างตูดยังไงเนี่ย โอ้ยชิบหาย
โอ้ยโอเคสลับโอ้ย อายชาวบ้านว่ะ
โอ้โหเปียกขี้เหี้ย อะไรวะ โอ้โหเข็มขัดกูก็นะ โอ้โห เออ
ล้างตูดไงวะ อืม อืม ล้างตูดได้ก็จริง แต่กูจะเอาขี้ออกมายังไงเนี่ย งาม เออ โอ้ย โอ้ย โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วกับเจ็ดวิธี
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกเหรอ เดี๋ยววิธีที่เจ็ดเนาะ
สิ่งสุดท้ายนะฮะ
คุณครับกลัวงูไหม
ครับ
กลัวดิ
ไม่ต้องขี้
อ้าว แล้วมึงแล้วมึงขี้ยังไงอ่ะถ้ามึงไม่อยากขี้อ่ะมึงปวด
ก็ไม่ต้องขี้ไง
ถ้ามึงปวดขี้แล้วมึงไม่ขี้อ่ะ
กลัวงูมันก็ไม่ต้องขี้ไงเป็นโรคเป็นหายเป็นไป
เออไปไปไปไอ้เหี้ย
เออ
ครับวิธีที่เจ็ดไม่มีช่างแม่งเถอะไป อ้าวแล้วมึงจะไปทางนู้นทำไมอ่ะ
ไปขี้ไง
เดี๋ยว ไอ้ทางมึงจะไปไหน
ไปขี้ไง
ปวดเหรอ
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยตูดมึงคือเหี้ยอะไรอ่ะ
หายแล้ว
จบครับผม